เราขับรถมาเรื่อยๆนะครับ คิดว่า จะมาไม่ถึงที่นี่นะ อ่าเพราะว่าอากาศมันครึ้มๆนะถนนก็ดี ถนนเส้นนี้ดีมากเลยนะครับกันทรลักษ์เดชอุดมเนี่ย
ถนนหมายเลขยี่สิบสี่
อ่า ไม่ใช่ยี่สิบสี่ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆใครจะมีสวนอินทผลัม นี่ กี่ไร่นะ ยี่สิบห้าไร่นะครับผมโน่นโอ้โหพี่น้องเอ้ย ต้นหนึ่งผมเคยสอบถามนะครับต้นเป็นหมื่นนะครับสายพันธุ์มาจากนอก
เราต้องกินผักเยอะ
เอาเลย เอาที่ถูกใจ
ๆเอาที่สบายใจ
ครับนี่ก็คือเจ้าฮาร์เลย์อันต้าปีศูนย์แปดนะครับผมเช็ดทำความสะอาด หลังจากที่เรา เล่นสงกรานต์มาสามวันแล้ว วันนี้ก็จะถือโอกาสเอาเจ้า อันต้านะครับ ออกไปอุ่นเครื่องครับไปออกไปอุ่นเครื่องสักหน่อย เพราะว่าเดือนหนึ่งเราต้องขี่เขาไม่งั้นแบตหมดครับแบตหมดที่เป็นเรื่องเลยนะครับแพงมากเลยแบตเตอรี่มัน นะอ่ะโอเคอีกสักครู่เราคงจะออกไป อุ่นเครื่องนะครับกับเจ้าฮาร์เลย์เดวิสันครับผม ครับพร้อมออกเดินทางแล้วครับ เรียบร้อยนะครับถึงรอบถึงเวลา นะครับเรามีความสุขกับการขึ้นขี่เขามีแล้วก็เอาไว้ขี่ครับ <laughs> ไม่ใช่ว่ามีแล้วก็เอาไว้จอดไว้สงสารเขาเนาะ สงสารเราด้วยเราก็ชอบนะครับมีความสุขกับการขับขี่มัน วันนี้ก็จะออกไปอุ่นเครื่องไม่ไกลหรอกครับผมไปนั่งกินกาแฟ หรือไปนั่งเล่นอะไรที่มันนั่นหน่อยกินข้าวกินปลาแล้วก็กลับเข้ามาครับผมโอเคครับ หลังจากสงกรานต์แล้วถนนโล่งเลยครับไม่มี วันสงกรานต์โอ้รถติดเลย นี่ก็ได้โอกาสนะครับเอาเจ้าอันต้ามา เครื่องครับ ขายของฟรี ขายคนฟรี โอเค หมดนะครับ ขี่ไปเรื่อยๆนะ ตกครับตอนนี้ เราขับรถมาเรื่อยๆนะครับ คิดว่า จะมาไม่ถึงที่นี่นะ อ่าเพราะว่าอากาศมันครึ้มๆนะถนนก็ดี ถนนเส้นนี้ดีมากเลยนะครับกันทรลักษ์เดชอุดมเนี่ย
ถนนหมายเลขยี่สิบสี่
อ่า
ถนนใหญ่
ไม่ใช่ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่เลี้ยวซ้ายเข้าไปโน่น เนี่ยมาพอดีว่าจะมานั่งกินกาแฟ นะครับเขาปิดแล้วครับผม
แล้วห้าโมง
นั่นก็สวนอินทผลัม นะโปรเจนะครับ
ตอนนี้กำลัง
ของอดีตสส จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์นะครับหลายสมัย มาวันนี้นะครับไม่ได้กินกาแฟก็ไม่เป็นไรนี่
มาชม
มาดูนะครับ
การตัด
อ่าตอนนี้นี่พี่เขากำลัง แต่งแต่งลูกมันถ้าไม่ปิดออกหรอครับผมไม่เสียดายเหรอ
เยอะเลย
มันเยอะเกิน แล้วเอาไว้ยังไงสลับกันบ่ ทุกพวงต้องเอาแบบนี้ใช่ไหม โอ้โห ต้องปิดทุกพวงเลยใช่ไหม
ทุกเส้นด้วยทุกเส้นด้วย
โอ้แต่กว่าจะได้
ทุกเส้นเลย โอ้ดูเอาครับดูเอาดูเอาดูดูดู
เนี่ยแหละ กว่าจะออกมาเป็นผลผลิตให้เราดู
อ่า นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่ต้นเดียวนะครับต้นเดียว นี่
เห็นไหมจ๊ะ
ครับบรรยากาศตรงนี้ก็ จะมีสวนอินทผลัมประมาณกี่ต้นครับสวนอินทผลัมอยู่นี่นะทั้งหมดนี่ เจ็ดร้อยกี่ไร่ครับ ยี่สิบห้าไร่
ตอนนี้ตกแต่ง
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ตกแต่ง
ต้นหนึ่ง ลงทุนประมาณเท่าไหร่ครับ ไม่รู้ <laughs> แต่ผมรู้อยู่ครับเดี๋ยวผมจะบอกให้แพงนะครับต้นหนึ่งต้นหนึ่ง ไม่มีเงินปลูกไม่ได้ครับผม
มาซื้อกินเถอะนะ
เนี่ย มีแล้วรวยเลยมีแล้วรวยเลยนะครับ
การแต่ง
เนี่ย เราขี่รถมาเรื่อยๆนะครับมายังตอนนี้นี่กำลังตกแต่งนะครับยัง ยังกินไม่ได้เนาะ
แล้วถูกแล้ว
อีกหลายเดือนอยู่หรอก นี่คือสวนของ ท่าน อดีตสสนะครับ
คุณหมอ
จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ครับคุณหมอครับผม ถึงฤดูก็จะมีที่นั่งเล่นนะครับผมเนี่ย มีลูกๆหลานๆมาแล้วก็มาเป็นครอบครัวนะครับก็มีที่นั่งเล่นนะนี่ อะไรมานั่งกินก็ได้นี่ร้านกาแฟเขาปิดแล้วครับ ปิดวันนี้นะครับ <laughs> หมดสิทธิ์เลยว่าจะมานั่งกินนะครับบรรยากาศดีมากเลยมาทางนี้มา นี่ด้านนอกครับด้านนอกก็มี ชิวๆนะ เนี่ย ครับนี่ก็เป็นสกายวอล์กนะครับผม โฟร์ เจ หรือ สี่ เจ อ่ะเนี่ยขึ้นไปถ่ายรูปวิวสวยๆนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์เป็นสี ส้มละกำลังจะตกดินแล้วครับผมพอดีแดดร่มลมตกเราจะขี่ รถเล่นนะครับผมเนี่ยห่างจากอำเภอเดชอุดมสามสิบเจ็ดกิโลครับผม โน่นถนนถนน นะถนนเส้นนี้ดีมากเลย นะรถวิ่งได้สบายสบาย นะคิดว่าจะไม่จะมาไกลขนาดนี้ นะฮะเพราะว่าถนนมันดีก็มันไม่แดดด้วยก็เลยขี่มาเรื่อยๆครับผม เออ เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะครับกับสกายวอล์คครับขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนได้ นะนี่ สวยงาม ตอนนี้นี่ อินทผลัมนะครับผมกำลังจับดอกครับผม จับลูก นี่เห็นไหมครับเขียนเอาไว้
สาม หนึ่งทับสามมันหนึ่งส่วนสามหนึ่งส่วนสามหนึ่งทับสาม
หนึ่งทับสาม ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรนะครับนี่เขียนเอาไว้
อ่า ต้องเขียนไว้ทุกช่อเลย
อ่า มันเป็นเมื่อไหร่มันมีกี่ช่อประมาณนั้นแหละครับผม
อ่า อืม
กิโลหนึ่งตอนนั้นเรามากินเท่าไหร่นะ
ตอนแรกหกร้อยแล้วก็สามร้อย
หกร้อย อ่า
แล้วก็มีสองร้อยห้าสิบสองร้อยแล้วแต่มันเป็น
โอเค
หลายแบบ
มันเยอะเนาะ
เออมันหลาย
แล้วก็สวนของคุณหมอนี่
ขนาด
อ้าวรสชาตินี่โอ้โหนะลองมาชิมดูนะครับผม
คัดเกรดคัดเกรด
รับรองท่านไม่ผิดหวังแน่นอน
คัดเกรดแล้วนี่อร่อยมาก
นะ โฟร์เจ นะครับ โฟร์ เจ เส้นทางกันทรลักษ์เดชอุดมนะครับผม
เดชอุดม
ก่อนจะถึงเดชอุดมประมาณสามสิบเจ็ดกิโล นะครับข้ามสะพานลอย นะครับถนนไอ้ลอดอุโมงค์มานิดเดียวครับผมเลี้ยวขวาเข้ามาเลย นะ ผมจะลองสอบถามดูตอนนี้นี่ลูกมัน อ่ามันยังไม่สูงครับต้นมันยังไม่สูงนะครับผม นี่ผมถามว่าถ้าสูงกว่านี้เราจะทำยังไง ฮะ
ครับขายลูกเช้า
ก็ขึ้นตามมันไปเรื่อยๆใช่ไหม สูงขนาดไหนก็ตามไปไปปิดแบบนี้แหละ แต่ละวันปิดได้ประมาณกี่ต้นครับนี่
แล้วแต่เรื่อย
ฮะวันนี้ได้กี่ต้น
ๆยี่ยี่สิบกว่าช่อ
ประมาณ
โอ้ยี่สิบกว่าช่อยี่สิบกว่าช่อก็ประมาณสองต้นเท่านั้นเองนะนี่
เยอะนะมันเยอะ
เออโอ้ยพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้กินเนาะ โอ้อ่ะโอเคเรา มาคิดว่าจะมาได้กินกาแฟก็มาเห็นการนะครับ อ่าทำ อินทผลัมไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับ อ่าไม่ใช่ทำได้ง่ายๆใครจะมีสวนอินทผลัม นี่ กี่ไร่นะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าไร่นะครับผมโน่นโอ้โหพี่น้องเอ้ย ต้นหนึ่งผมเคยสอบถามนะครับต้นเป็นหมื่นนะครับสายพันธุ์มาจากนอกเลย นอนคิดดูจะเป็นเงินเท่าไหร่ นี่ขึ้นมาแล้วใช้เวลาปลูกก็ประมาณ
รับไปปลูกเลย
ห้า หกปีอย่างต่ำนะครับถึงจะได้รับผล เนี่ย
ตัวนี้ออกดอกเลยออกดอกจริงเลย
โอ้โห
โอ้ยแรงเลย
ไปเราทีนี้กลับดีกว่า เนาะกลับละมา เที่ยวนะครับผม
ราคามันลงเรื่อยราคาไม่เคย
ไปกลับ ครับตอนนี้เรามาถึงสวนอินทผลัมแล้วครับจะกลับแล้วครับพี่น้องจะกลับแล้ว เพราะว่าแดดร่มลมตกพอดีเลย นะ เดี๋ยว เพราะว่าเส้นทางเรามานี่ก็ประมาณสักสามสิบกิโลได้นะครับออกจากกันทรลักษ์มา แต่เราขี่แบบชิวๆมามันถนนมันดีก็เลยเหมือนไม่ไกลครับผมเอาโอเคกลับบ้านแล้วครับผม ไปหากินอะไรก่อนเข้าบ้าน แล้วก็ นะครับเอาไว้โอกาสหน้า
นี่มาจากอินทผลัมเสร็จก็จะมากินนี่ หอยทอดผัดไทย
ร้านนะผัดไทยหอยทอดอยุธยานะครับผม แต่เป็นคนอีสานเรานี่แหละนะครับธรรมดาห้าสิบทะเลหกสิบนะครับ นี่เป็นไงน่ากินแล้วเดี๋ยวนี้ มาแล้วผัดไทยอาหารค่ำนะครับผม
อร่อย
อ่า อร่อยที่สุดนะครับ อยู่ในอำเภอกันทรลักษ์เนี่ย
แต่ของป้าเปล่า
อร่อยที่สุดนะครับ
เราต้องกินผักเยอะ
อืม เอาเลย เอาที่ถูกใจ
ๆเอาที่สบายใจ ปรุง ปรุงรสให้ถูกใจ
น้ำตาลนิดนึง เติมพริกผงนิดนึง น้ำปลา ทำมาให้เรา เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับผม น่าอร่อยไหม นี่แหละ ดูสิลองชิมดูสิ
อืม แซ่บๆ อืม
เรียบร้อยแล้วครับกินเสร็จก็จะเข้าบ้านแล้วครับทีนี้ เพราะว่าทิ้งบ้านเอาไว้ ก็เหลือมูมูหนึ่งนะครับ ที่เฝ้าบ้านอยู่ที่นั่น ครับเนี่ยร้านที่เรามากินเป็นประจำนะครับผมอ่าโอเคกลับเข้าบ้านแล้วนะครับ ขอปิดคลิปนี้ครับผม